สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ พื้นบางนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ จะผลิตแค่ ขาวกับดำนะครับ พื้นบาง <coughs> เมื่อก่อนผลิตตลอดนะ หมดแล้วก็สั่งใหม่ เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะ บริษัทไม่ได้ผลิตตลอดแล้วครับ ตอนนี้ของขาดมากเลย ของขาดเยอะครับแทบจะไม่มีใครมีเลยนะครับ 2-3 เดือนจะมีสักรอบหนึ่งนะครับ ตัวใหม่ทรงจะสวยหน่อยนะครับ ทรงจะสวย แล้วก็ ถ้าสมัยก่อนนะ ข้างในนี้คือจะไม่มี ถ้าเป็นตัวสมัยก่อนก็คือผ้าข้างนอก แล้วก็ผ้าข้างในเลย นะครับ ไม่มีอะไรเลย แต่ตัวนี้คือตัวใหม่คือผ้าข้างนอก ข้างในจะมีซอฟต์นิ่มๆอีก นะ ซอฟต์นิ่มๆนะครับ แล้วก็พื้นใหม่
เบอร์8กับเบอร์6
<coughs> อันนี้คือพื้นเก่าสมัยก่อนคือไอ้ แกะไม่ได้นะ อันนี้คือพื้นตัวใหม่สีขาวนะครับ ข้างในเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นโฟมนิ่มๆนะครับ เป็นโฟมนิ่มๆ ตัวนี้คือ ซอฟต์นะครับ ก็ บางแหละ แต่คือมันก็หนึบๆอะครับ นิ่ม
เหลือ2คู่นะ
รวมกับไอ้พื้นฟ้านี่ด้วยก็นิ่มเลยครับ ใช้ได้ ราคาขึ้นครับ ขึ้นนานแล้วล่ะ ราคาเท่ากับรุ่นพื้นปกติเลย 1,850 บาทครับ 1,850 บาทนะครับ
เก็บเลยค่ะ ไม่แจกเลย
นิดนึงนะครับ ไม่เยอะ นิดนึงนะครับ
กระโปรง
พื้นปกตินะครับ 1,850 บาท พื้นบางนะครับ 1,850 บาท ปกติอะ ไซส์ตอนนี้คือมีปัญหานะ ชุดใหม่เปลี่ยนไซส์อีก ร้านค้างงมาก ลูกค้าก็งง ลูกค้าเดิมสั่งเบอร์ มันจะเป็นเบอร์6ใช่ไหมครับ เบอร์6เท่ากับ36 23 เซน ถ้าลูกค้าเก่าจะรู้นะครับ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยน มันกลายเป็นว่าเบอร์6มันกลายเป็น37แต่23 เซน นะครับ ตรงนี้ เบอร์7ตอนนี้ก็กลายเป็น38คือมันจะขยับขึ้นคือผมแนะนำนะไม่ต้องไปดูมันเลย ดูแค่เนี้ย เนี่ย CM นะครับ ก็คือ23 เซน
ขาย ลูกค้าที่บาท
เวลาลูกค้าสั่งรองเท้านะลูกค้าสั่งเป็นเซนง่ายสุดเลยนะครับเห็นไหม
ชื่อยังก็ชื่อมันตา
37 37
คุณมาหน้ามาตึกตา
36.5แต่คือ23เซน23เซนคือความยาวเท้านะครับ ขอให้ลูกค้าสั่งแบบนี้ง่ายกว่านะครับเพราะว่า
มาไง
Adidas Nike Puma Tiger ไม่เหมือนกันเลยนะครับก็คือเบอร์ไม่เหมือนกันแต่คือสำคัญสุดคือตรงนี้นะ
จ้าจ้า
เซนนะครับ
จ้า
โอเคนะครับเพราะว่าลูกค้าเก่า สั่งเบอร์เดิมผมส่งไปให้อ้าวสั่ง36นะไม่ใช่37ต้องมานั่งอธิบายให้ลูกค้าฟัง ว่าความยาวมันเท่าเดิมบริษัทเขาเปลี่ยน นะครับพื้นบาง งานอะไร พื้นบางก็ส่วนมากรุ่นคลาสสิกก็จีนเวียดนาม อ่ะอันนี้อินเดีย นะครับจีนเวียดนามอินเดียอยู่แค่นี้ครับ
อ้าวนั่นก็แพ็คไปแล้วนะพื้นบางอ่ะ
นะครับ พื้นบางไม่มีของปลอมนะอันนี้ผมยังไม่เห็นนะ ผมยังไม่เห็นมีของปลอมนะครับ อย่างที่บอกครับคือซื้อในร้านนะครับคนมีหน้าร้านซื้อไปมีปัญหาใส่จนพัง มาด่าได้ที่ร้านเลยครับว่าปลอมเรียกตำรวจมาจับ
เขาซื้อไว้
ซื้อของปลอมไม่มีหน้าร้านเบอร์โทรศัพท์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะครับ อ่ะเดี๋ยวยาวไปนะครับพื้นบางนะครับ
แก้ว
1,850 บาทนะครับ ตัวใหม่แล้วนะครับพื้นขาวนะครับ ร้านกรนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ